<laughs> ก็ได้ค่ะ <laughs> มาเบิ่งแม่ใหญ่เลาอั่น <laughs> ว่าแม่นเลาเฮ็ดหยังเลามาไต่เอาแมงเม่าเด้อค่ะเด้อ เพิ่นไต่เอาแมงเม่าผู้เฒ่าเพิ่นสิเอาแมงเม่าไปคั่วกินว่าซั้นเลาว่า แมงเม่าหลายคักหลายแหน่
อ้า คือหลายแท้ตา
ฝนตกมื้อคืนแล้วมัน
มันมาหันตัวใหญ่ปานใดวะ เอองวดรุ่นผู้ละมันยังสิตัวใหญ่
ใหญ่อยู่ใหญ่จนว่า ตาพอดีว่าใหญ่อยู่เดะ ใหญ่คักอยู่ ป๊าดแมงเม่านี่มันออกมาจากหยังแม่
บวก
อุ้ย เป็นตาย้านแท้ หลายคักหลายแหน่อยู่หลอดไฟ
พุ่นน่ะอยู่พุ่นแห่งหมอแห่งสิคัก
เยอะไปเต็มอยู่ เป็นก้อนอยู่ แล้วอันนี้มันมัน
เออ เออปวดแขน